โจ๊กนะครับ ก่อนอื่นที่ทำโจ๊กเราก็มาหมักหมูเด้งก่อน หมูเด้งก็จะใช้ หมูบดนะครับ อันนี้ก็เลือกที่เนื้อเยอะๆมันน้อยๆนี่นะครับ ก็เนื้อจะเยอะเลย ส่วนโจ๊กเนี่ยจะใช้ ข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้ผมเอาไปปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปปั่นเครื่องปั่นนะครับ ให้เขาแบบแตกละเอียดเลยนะครับ หรือจะไปซื้อปลายข้าวก็ได้นะครับ ปลายข้าวหอมมะลิ ก็เดี๋ยวจะมาหมักหมูเด้งกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซอสปรุงรสนะครับ ก็ใช้ไป1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็1ช้อนโต๊ะแบบมาตรฐานเลยนะครับ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายก็จะใส่ไป1ช้อนพริกไทย ตามชอบเลยนะครับ แล้วก็หมูนะครับใส่ไป นี่ เดี๋ยวหาทัพพีคนก่อน เอ๊ะทัพพีคน ไม่มีว่ะ เอ๊ะ อ๋อเจอแล้วนี่ น่า จะเพิ่มพริกไทยหรือจะเพิ่มกระเทียมจะใส่ซีอิ๊วขาวน้ำปลาก็ตามชอบเลยนะครับแต่ผมว่าเอาแบบนี้แหละแค่นี้ก่อนมีความหวานแล้วก็มีความเค็มหอมจากซอสปรุงรส ก็จะเติมน้ำนะครับประมาณ100 ml กะกะเอา แล้วก็นวดต่อไป นวดก็คือการคนนั่นแหละคนต่อไป นี่นะครับหมูก็เริ่มเหนียวเหนียวแล้วเนี่ยนะครับดู นี่นะครับใส่น้ำไป100 ml นะครับอันนี้หมูบดครึ่งกิโลกรัมนะครับ นี่ครับยังเหนียวนะครับเหนียวอยู่ก็เติมน้ำไปอีกนะครับ100 ml โอเค กะกะเอา แล้วก็นวดต่อ นวดไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆใส่น้ำอย่าไปใส่ทีเดียว นี่นะครับเริ่มจะเด้งแล้ว ก็นวดไปเรื่อยๆนี่นะครับก็ใส่น้ำไป200 ml นะครับ ยังเหนียวอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะเติมไปอีก100นะครับ100 ml กะกะเอาเหมือนเดิม นี่แล้วคนต่อไป นี่นะครับเหนียวแบบนี้เลยเนี่ย นี่นะครับหมูบดก็ ครึ่งกิโล500 กรัมใส่น้ำไป300 ml เดี๋ยวจะเอาไปเข้าตู้เย็นนะครับช่องแช่แข็ง1ชั่วโมง ข้าวนี่ก็300 กรัมนะครับจะใช้น้ำ2 ลิตรแล้วก็จะใส่เกลือลงไป เพิ่มความหอมด้วย ขิงนะครับขิง นี่แบบนี้ แล้วจะใช้ ผงปรุงรสด้วยนะครับเราใส่ซอสไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะสีเขาเข้ม นี่นะครับก็ข้าวที่ซาวน้ำแล้วใส่ไปเลยชวบ นี่ใส่แล้วก็คน พอเป็นคนนี่เขาก็จะนอนก้น นอนก้นก็ไหม้ ตัวนี้ก็เร่งไฟแรงนะครับให้น้ำเขาเดือดมาก่อน นี่ คนไปคนมานี่ก็ข้าวก็ อืดขึ้นมาเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวชิมข้าวก่อน ตอนนี้เป็นโจ๊กแล้ว ยังมีความ ยังมีความแข็งอยู่ ฉะนั้นต้องเติมน้ำนะครับเดี๋ยวเติมน้ำไปอีก500 ml แล้วก็คนต่อ คนไปเรื่อยนะครับอย่าหยุดนะครับเพราะว่าถ้าหยุดนี่ไหม้แน่นอน คนไปเรื่อย นี่นะครับคนไปคนมาจนเละเลยเนี่ยดู นี่นะครับนี่ครับบอกว่าเละเป็นโจ๊กประเด็นหน้าตอนนี้เราก็จะเอาขิงออกนะครับ ขิงเนี่ยเอาออกไปเลยขิงนี่จะเพิ่มความหอมครับตอนนี้กลิ่นของโจ๊กเรานี่ก็เหมือน โจ๊กครับเลยอะง่ายๆต่อไปก็ใส่ อะไรอะ ใส่หมูหมูนี่จะเป็นหมูหมกนะครับหมูหมกก็คือหมูเนี่ยใส่ไปเลยโจ๊กก็มีควัน เด้หมูก็มีควันนะครับแต่ควันแบบไอเย็นเราไปแช่มัน1 ชั่วโมงนะครับนี่ครับ เหนียวหนึบเลย นี่นะครับ อุ๊บ เกือบแข็งแน่ เราก็จะใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลย ไม่ต้องปั้น ตามชอบ นี่ หมูเด้งนะครับหมูเด้ง ตรงนี้เราก็ต้องคนหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดูโจ๊กไหม้ เราเบาไฟก่อน โอเค นี่นะครับใส่ไปแล้วก็คนค่อยๆคนไปด้วย ต่อ ทึบ ทึบ เหมือนคล้ายๆกับหมูบะช่อนะครับนี่ โจ๊กก็ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ฝนตกพรำๆ อากาศเย็น สบาย อบอุ่นร้อน โอเคโจ๊กได้แล้วพอเลยปิดไฟ มีโจ๊กก็ต้องมีไข่ลวกนะครับนี่ครับใช้ไข่5 ฟอง ระวังไว้ในหม้อเลยแล้วเราก็ต้มน้ำ1 ลิตรนะครับนี่นะครับน้ำ1 ลิตร ต้มเดือดเลยนะครับนี่เดือดแบบนี้เลยเดือดปุดๆๆเสร็จแล้วก็เอาออกมา ใส่น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ200 ml แบบนี้เสร็จแล้วก็คน ให้ส่วนผสมเข้ากันดี คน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  โอเค ทีนี้ก็จะใช้ไข่5 ฟองนะครับสูตรนี้แล้วก็เทลงไป นี่ ไม่ต้องกลัวแตกเพราะว่าเราไม่ได้หย่อน โอเคอันนี้เราก็จับเวลานะครับ11 นาที โจ๊กนี่ส่วนใหญ่ก็จะใส่หมี่ทอดกรอบนะครับก็จะเป็นเส้นหมี่อบแห้ง นี่เราก็หักมาเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เราจะทอดในน้ำมันร้อนๆนะครับนี่นะครับปั่นขึ้นถุยเลยนะครับ แล้วเส้นหมี่อบแห้งครับใส่เลย นี่แบบนี้ เดี๋ยวน้ำมันเลย โอ้โหเมื่อกี้มีหน่อยเดียวเนี่ยมันฟูเยอะขนาดนี้วะเนี่ยไข่ก็ครบเวลาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักออกมาเอาไปแช่น้ำเย็น นี่ครับน้ำเย็นก็คือมีน้ำแข็งด้วย แบบนี้ครับแล้วก็คนไป เพื่อให้ความเย็นเนี่ย สัมผัสไข่อย่างทั่วถึงนะครับ โจ๊กร้อนๆนะครับใส่ชามเลย กินกันแบบจุใจ ไข่ลวกนะครับใส่เลย ทำแบบออนเซ็นนะครับเนี่ยไม่รู้จะได้เปล่าปุ๊บพับปุ๊บพับโอเค นี่ มีกรอบ แล้วก็จะมีขิงซอยนะครับนี่แล้วก็จะมี ต้นหอมซอยโรยลงไป แบบนี้ ปิดท้ายด้วยพริกไทยนะครับเหยาะเพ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 าะ โจ๊กหมูเด้งนะครับ ก็มีหมูเด้งมีกรอบไข่ลวกแบบนี้เลยนะครับหมูเด้งก็ปรุงรสอร่อยกลมกล่อมนะครับโจ๊กแล้วก็อร่อยกลมกล่อมเหมือนกัน โจ๊กหมูเด้งคือโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ กลมกล่อมอยู่แล้วนะครับแต่พอมีไข่ลวกแล้วก็ต้องมีซอสนะครับใช้ ซอสเหยาะ นี่นะครับเราก็กลมกล่อมอยู่แล้วเราก็เหยาะไข่ เหยาะทั่วเลยนะครับนี่ การปรุงรสก็ตามชอบนะครับจะปรุงรสแบบไหนก็ตามชอบสำหรับผมก็ ต้องใส่พริกเพิ่มด้วยนะครับนี่เป็นพริกป่นนะครับเราใส่ลงไป ใส่เลยนะโมโห มา เราก็คลุกเคล้านี่ แบบนี้ คลุกเคล้านะครับแต่ว่าไข่เนี่ยยังไม่คลุกเดี๋ยวเราเจาะที่หลัง ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าไปก่อน จะปรุงรสเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดเพิ่มก็ตามชอบเลยนะครับ อันนี้นะครับเราจะไปรุ่นมาดูไข่ นี่เยิ้มๆ เราจะไม่รู้ครับเผ็ดอย่างเงี้ย เนี่ยก็บรรยากาศภายนอกครับ ฝนตกพรำๆนะครับช่ำๆก็ต้องหาอะไรที่มันแบบร้อนๆนะครับโล่งคอแบบนี้ ยิ่งใส่พริกไปด้วยนะครับ ชื่นใจ ไปครับไปครับไปครับ โอ้